ชาวบ้านหมู่ สิบสาม ตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์บอกว่าไม่ไหวแล้วนะคะ อยากให้สื่อเนี่ยเป็นกระบอกเสียงไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบโรงงาน ซึ่งเป็นโรงงานรีไซเคิลน้ำมันเก่าค่ะ
ค่ะ
ส่งกลิ่นเหม็นทำชาวบ้านเดือดร้อนนะคะ เพราะว่าชาวบ้านก็ต้องทนสูดดมทุกวันเลย ยิ่งผู้ป่วยติดเตียงถามว่าจะหนีไปไหนแล้วน้องปอย
ค่ะ
หนีไปไหนไม่ได้นะคะ ที่ผ่านมาชาวบ้านเคยร้องเรียนไปที่ผู้นำท้องถิ่นก็แล้ว แต่ยังไม่ได้รับคำตอบ ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ พบว่าโรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานรีไซเคิลน้ำมันเก่าเพื่อนำไปผลิตเป็นไบโอดีเซลนะคะ โดยใช้แรงงานชาวจีน เพราะว่าเป็นโรงงานของนายทุนจีน
ค่ะ อืม
และที่น่าแปลกที่สุดก็คืออันนี้ชาวบ้านบอกนะ รวมถึงภาพรวมที่ผู้สื่อข่าวไปเห็นก็คือว่าโรงงานตั้งอยู่กลางหมู่บ้าน
ค่ะ
ทำไมถึงมีการอนุญาตให้สร้างโรงงานจนเนี่ยทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนแบบนี้ทั้งกลิ่นเหม็นทั้งเสียงดังจากเครื่องจักรอืม
ค่ะ อืม สิ่งที่ชาวบ้านอยากรู้คืออะไรรู้ไหมคะอยากจะรู้เหลือเกินหน่วยงานไหนเป็นคนอนุญาตอยากจะรู้เพราะว่าอยากจะให้หน่วยงานนั้นน่ะลงมาอยู่กับชาวบ้าน
อืม เออ เออ
ลงมาคลุกคลีลงมาเจอในสิ่งที่ชาวบ้านเจอได้ไหม
เออ
ชาวบ้านบอกว่าตั้งแต่อนุญาตมาเนี่ยนะ
ค่ะ
ปีกว่าๆ
อืม
ปีกว่าๆไม่มีวันไหนเลยที่ไม่เดือดร้อน
โอ้โฮ
เดือดร้อนทุกวันกลิ่นนี่มาอันดับหนึ่งแต่จะน่าสงสารและน่าเห็นใจเป็นพิเศษโดยเฉพาะบ้านที่อยู่ใกล้กับโรงงานน่ะเพราะมันไม่ใช่แค่กลิ่นเสียงก็ดังอีกต่างหากอืมนั่นแหละ
ค่ะ อืม อ่ะ ฝากด้วยกันแล้วกันนะคะสำหรับหน่วยงานในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ